ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะปรึกษากับพี่หมอว่าจะออกเป็น ช่วงแรกเนี่ยอยากจะขออนุญาตย้ายเข้ามาในบ้านเลขที่ของลุงพลก็จะสะดวกไหมครับ
ได้ครับ
เสร็จแล้วก็ไปออกที่บ้านเลขที่ใหม่
ถามเสือก่อน มากันได้ไหม
หรือออกใหม่ได้เลยยิ่งดีนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทำให้เร็วที่สุดภายในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยทางที่เพิ่นจะทำเอกสารให้แล้วก็ไปที่อำเภอนะครับ ไปออกเล่มใหม่นะครับ
ก็คือเอาอย่างนี้เพื่อความรวดเร็วก็คือ
แนวทางยังไงครับ
ให้พี่เสือ
ย้ายเข้า
ให้ย้ายก่อนนะ
ย้ายเข้ามา
ย้าย
ครับเนาะ
นี่ก่อน
เข้ามาในทะเบียนราษฎร์
แล้ว
อ๋อ
ผมก่อน
พอมีบ้านมีรูปถ่ายแล้ว
ครับ
อ่า
อะไรแล้วผม
เราค่อยทำอีกครั้งหนึ่ง
ค่อยออกบ้านเลขที่
งั้นขอย้าย
ครับ
แล้วก็มันมีประชาคมด้วย
ออนไลน์ ครับ
ครับ
มันต้องมีครับ
ครับผม
ขอย้ายออนไลน์นี่คือเป
ดีครับ
ถ้างั้นเข้ามานี่ก่อนก็ได้
็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นพรุ่งนี้ผมขออนุญาตให้พี่ย้ายเข้ามาในพื้นบ้านของลุงพลแล้วก็ถ่ายสำเนาทะเบียนบ้านนะครับถือโอกาส
ครับ
ถ่ายแล้วถ่ายใหม่เลยครับ แล้วก็ถ่ายทะเบียนบ้านใหม่แล้วก็ได้บัตรประชาชน
ครับ
ได้เลย
ให้พี่เสือเป็นอสม
ใช่ครับถูกต้องครับ เพราะว่าคัดมาแล้วอยู่ยงคงกระพัน
นี่แหละ
เราจะได้
เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
ปริญญาโท
ลงยานกัน
ในชุมชนของเราเติบโตขึ้นค่อนข้างเป็นก้าวกระโดด ฉะนั้นเนี่ยหลังคาเรือนที่เกิดขึ้นจำเป็นที่จะต้องมีอาสาสมัครสาธารณสุขช่วยดูแล
ครับ
ดังนั้นเราจะใช้จุดแข็งตรงนี้ในชุมชนของเราร่วมกันดูแล
ครับ
ฉะนั้นยาฉุกเฉินนะครับไม่ว่าจะเป็นไซเบียดต่างๆในการสนับสนุนในโซนของเรา ประชุมกัน1 เดือน1 ครั้งนะครับ1 เดือน1 ครั้ง2 ครั้งเราก็มาประชุมกัน เสร็จแล้วก็นำสิ่งดีๆนั้นกลับไปที่ บ้านเรา
ครับ
ไปแจกแถลงข่าวกัน
ไปนา
ใช่ครับ ไปนา
ครับ
ไปนา
อสมที่เป็นมหาบัณฑิต
ต่อไป ใช่ ใช่ครับฉะนั้นเนี่ย
นี่ปอโทนะคะเนี่ยอสมเนี่ย
ปริญญาแล้วนะปริญญา
ยอด
ฉะ
โทด้วยอ่ะ
ปริญญาโท
ปริญญาโทแล้ว
นั้นเนี่ยครับ
เออ
ภาษาอังกฤษ
นั่นได้
จบปริญญาโท
นี่คล่องป๋อ
ภาษา
ผู้ใหญ่
เลย
โอ้
อังกฤษ
โอ
ครั้บเยี่ยม
สุดยอดสุดยอด
ปริญญาโทครับ
เอกภาษาอังกฤษ
ครับ
แต่ทำตัวสอมซ่อเฉย
ถึงว่า
พอดีว่าถ้าแล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นการพัฒนาของชุมชนเราด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คืออยากจะฝากไว้เลยนะครับ ตอนนี้คือเรามีคิวว่างไว้ใน ช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์
ครับ
พุธพฤหัสศุกร์เนี่ยวันละ3คิวอยู่แล้ว เรื่องของนวดแผนไทย นะครับนวดแผนไทย ที่นี่เป็น center นวดแผนไทยระดับจังหวัดนะครับ เนื่องจากว่าเรามีโรงเรียนนวดด้วย ฉะนั้นใช้บริการได้ฟรีภายใต้สิทธิบัตร 30 บาทนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายพกบัตรประชาชนมาเลย
ครับ
ก็สามารถนวดตัวนวดเท้าได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับพี่น้องทุกคนที่มาไม่มีค่าใช้จ่ายย้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพัฒนาความรู้ด้านสุขภาพด้วย
ครับ
ยาฉุกเฉินใครก็ตามที่เข้ามาในบ้านของเรา มีโรคประจำตัวต่างๆ สามารถแจ้งประวัติได้ที่นี่ แล้วเกิดฉุกเฉินจริงๆ ฝากเบิกยาได้ด้วย
ครับ
ฝากเบิกยาได้ด้วย การตรวจประจำปี เช็คน้ำตาลเบาหวานความดัน เราจะมีเครื่องอัตโนมัติให้ไปประจำการ แล้วก็นัดตรวจการที่นาเราได้เลยนะครับ
ครับ
อาจจะขอใช้โซนใดโซนหนึ่งของเราในนาของเรา
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอจะออกไปนะครับเพื่อเป็นการคัดกรองครั้งแรกก่อน
ยินดีครับ
ขอทุกคนในนาของเราเพื่อลงทะเบียนนะครับในการเจาะเลือดตรวจ
ครับ
อาจจะเป็นเราจะนัดล่วงหน้ากันก่อน หลังจากที่แจ้งหนังสือจะเป็นภายในสัปดาห์หน้าครับ
ครับ
ก็ตรวจเลือดตอนเช้า เช็คเบาหวานเช็คความดันนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เราจะสตาร์ทเป็นการดูแลสุขภาพของเราให้อยู่ในภายใต้นะครับ การดูแลอย่างองค์รวมเหมือนกัน
ครับ
นะครับ มี
ตั้งสำนักงานเล็กๆอสม
คือตรงนั้นคือเป็นโซนเดิมเราจะมีหลักๆแล้วนี่ก็คือหลังคาเรือนเยอะอยู่แล้วนี่เราจะมียาสามัญประจำบ้านช่วย
เมืองไทยเนาะ ต้องมีเรือเล็กๆอสม สำนักงาน
support ให้นะครับก็ทุกคนมีสิทธิ์30 บาท ไม่ว่าจะเป็นจากที่ไหนก็แล้วแต่สุรินทร์ต่างๆ อยู่ที่ต่างจังหวัดมาที่นี่ก็คือย้ายสิทธิ์มาได้เลยนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลให้ฉุกเฉินก็169แค่นั้นเองไม่มีปัญหาส่วนที่เนี่ยการดูแลพื้นฐานต้องได้รับเท่าเทียมกันไม่ได้นะครับเนาะ
ครับ
เราย้ายบัตรทองมาที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ ยินดีมากๆเลย ทั่วประเทศมาอยู่ที่สิริจำปานครของเราได้
จริงๆคุณหมอก็แจ้งพวกเราไปแล้วว่าให้มาใช้บริการที่นี่ได้
ครับ
เพียงแต่เราอยู่บ้านเลขที่นี้ก่อน
ภารกิจเยอะ
30 บาทรักษาทุกที่
นะย้ายเข้ามา
ไม่ได้รักษาเฉพาะงาน
เลขที่ 267 ก่อน
ครับ
แล้ว
รักษา
ค่ะ
ก็ทับ
ที่ใดก็ได้
1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ
ครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยกรณีแบบนี้ ถ้ายังไม่ได้ย้ายมาจริงๆ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ
อืม
สามารถใช้มาย้ายที่นี่
ค่ะ
การย้ายสิทธิ์บัตรทองไม่เกี่ยวกับย้ายทะเบียนบ้าน
ค่ะ
ทะเบียนบ้านยังอยู่ที่ที่เดิมก็ได้
อ่า
ใช้อะไรบ้างคะ
แต่สิทธิ์บัตรทองใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวครับ มาที่นี่
ได้ค่ะ
มาถ่ายเอกสารที่นี่นะครับ มาหาน้องดวงเดือนถาวรนะครับมาที่นี่เลยน้องจารุณีอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเข้ามาค่ะ ค่ะ
มาถึงปุ๊บก็ขอย้ายสิทธิ์
แล้วลองก่อนก็ได้วันนี้
5 นาที
อยากมี
นะครับ
พอย้ายของลูกมาด้วย
ครอบครัว
ย้ายมาหมดเลยครับ
นวดได้เลย
ค่ะย้ายมาหมดเลยค่ะ
วันนี้ก็ทำได้
นวดได้เลย
ค่ะ
ครับ
ไม่เกิน 30 นาทีเสร็จ
แล้วก็เพราะว่า
พี่จะใช้ที่ไหน30 บาท
เพราะว่าทางโรงพยาบาล วานอนเขาบอกแนะนำให้เราย้ายมาที่นี่เลย
ใช่ครับ ครับย้ายมาได้เลยครับ
คือมีสิทธิ์ย้ายได้เลยค่ะวันนี้
ในส่วนของสิทธิ์ข้าราชการก็จะเป็นในส่วนของถ้าเกิดเป็นโรงพยาบาลก็เป็นบัตรสมาร์ทการ์ดรูดเอา
ค่ะ
เบิกตรงได้ครับเบิกตรงได้ เพียงแต่ทางไทยรพสตของเรายังไม่มีระบบเบิกตรง ของในส่วนของลุงพลก็สามารถเป็นเอาเป็น UC ที่นี่ได้นะครับ
ครับ
ก็ปีหนึ่งย้ายได้4 รอบครับ ไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ได้4 รอบในประเทศไทย
โอ
4 เดือนนี้อยู่นี่อีก4
้
เดือนไปกรุงเทพก็ย้ายไปกรุงเทพก็ได้ อันนี้ก็คือสามารถใช้ได้ภายใต้สิทธิบัตร
ก็ดีใจกับอสมนะคะประจำวังปู่ปาริจิตนะคะ
เดี๋ยวจะมีเลี้ยงต้อนรับน้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ โอ้เราก็อยากมาต้อนรับน้องใหม่เหมือนกันนะเนี่ย
ฉลองตำแหน่งได้เนาะ
ต้อง คุณหมอต้องสอนให้เขาให้เลิกกลัวผีได้นะเขากลัวผีมาก
ที่
เป็นอสมที่กลัวผี
หมู่ 6เนี่ยจะมีผู้ใหญ่เหมารับผิดชอบอยู่แล้ว เป็นเจ้าพ่อเมืองงานนะครับ กับคุณแม่สวัสดิกา
ทำยังไงจะให้คนคนนี้หายกลัวผี
เราจะรับผิดชอบคือวัดบ้านจำปาดงเหนือก่อนครับประชาจำปาดงเหนือ
ก็ทางผ่านเราผ่าน
ยัง
อยู่แล้วป่าช้าอยู่แล้วทางไปเราอ่ะ
มีแต่มันไม่มาสักคน
กลัวผีเลย
อ่ะ
หรอก
แล้วเวลาเสือมีครอบครัวใหม่ก็เสือต้องอยู่ที่นี่แล้วเพราะเสือไปไหนไม่ได้เป็นอสม
พยายามปลอบแล้วว่า
ซิบหาให้ไหมใช่ปะล่ะ
นานแล้ว
พูดถึงครับ ตาเขียว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ได้
หมอใหม่
เดี๋ยวหากาแฟก่อน
หมอใหม่
เอา
ก็นะคะ ได้มอบนะคะเงินนะคะ
เอานี่เดี๋ยวย้ายสิ
แอน
เรียบร้อย
ปุ๊โอนตินนะ
พี่ คะหนูนะหนูจะย้ายนะ
กลับบ้านเลย
ย้ายนะคะ อะไรกับพี่เดือนใช่ไหมคะ
กาแฟ
เพราะว่ามีของลูกสองคน
เอาเหรอ คนมาไม่ ไม่เอาไม่เอามา
ต้องเติมน้ำหน่อยน้ำ
เติมมีอย่างเดียวเนาะโอ้อันนี้เรากินได้อยู่
โอนกิน
ใส่
นี่กาแฟ
โอวัลตินโอวัลติน
อันนี้โอนตินนี่กาแฟ
นี่โอวัลตินนี่โอวัลตินนี่ โอวัลติน
เดี๋ยวเรารู้แล้วว่าเราจะกินอะไร
โอวัลตินนั่น โอวัลตินนั่นเอาเลย
โอ้โอวัลตินเนี่ย
เออ
ผู้ใหญ่เป็นอะไรเสียงทำไมเป็นอย่างนั้น
เป็นนมมาโยนมมา
ไปหลายวันอ๋อ
จะคุณแล้ว
เสือนมนม
อากาศมันเปลี่ยน
นมมา
แพ้ฝุ่น
น่าจะฝุ่นละอองนั่นแหละ
เอาเลย
ผมก็เพิ่งหายเมื่อคืน
ไอ้
ฝุ่น MP
เจ็บคออยู่ว่าจะ
3-4 วันแล้วนะเนี่ย
2.5
เพิ่งจะฟื้น
วันนี้ก็เริ่มดีหน่อยหนึ่งวันนี้ยา
มื่อนี้ เจ้าหน้าที่ โดนกัดบริเวณ ปอดตรวจปอดปอดตรวจปอดตรวจครับ
ห่วย ไปเปรี้ยว แล้วก็
เขาไปเอ็กซเรย์กันไว้ก่อนรอบต่อไปก็คือของประชาชนทั่วไป เพราะว่าเขตบ้านเราฝุ่นเยอะ PM 2.5 กำลังลุกลาม
ใช่ครับอันนี้มีกฎหมายแล้วผู้ใหญ่
เออเห็นลุงพูดอยู่ว่าจะไปเข้าไปหรอ
กฎหมายห้ามเผาป่าอ้อยใช่ไหม
เขาประกาศอยู่ทุกวัน
นั่นน่ะ เผาขยะห้ามเผา
เริ่มใช้ยังครับ
ใช้แล้วใช้แล้ว
ทุกชนิดเลยนะ เมื่อวานนี้นายอำเภอบอก
ได้ดี
ห้ามเผาเลย
ครับถ้าบังคับได้ดี
เห็นลุงแกพูดอยู่แล้วว่าจะไปรับ
ไม่รู้เมื่อวานนี้เขาบอก
ตัดสิทธิ์
ให้ไปแจ้งตำรวจแล้วให้ไปเผาป่า
ที่จะได้รับภาครัฐ
ตอนนี้เนี่ย
สิทธิ์ทุกอย่าง
ทำภายใต้กฎหมายการป้องกันควัน
ไม่ว่าจะเป็น เบี้ยยังชีพไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือค่า
คือเผาแล้วก่อเกิดปัญหาในชุมชน
ไม่ว่าจะเป็น
อย่างเงี้ยเรื่องรกเรื่องบ้านต่างๆ
เรื่องพิการอะไรได้หมดเลย
ถ้ามีการกระทำ
ร้องเรียนกัน หรือถ้าเกิดจะจุดเล็กๆน้อยๆอยู่ในงานเจ้าของอะไรพวกนี้ก็ยังพอมีอยู่
3 ปี 2 ปีซ้อน 2 ปีหรือ 3 ปี 3 ปี
เล็กๆน้อยๆนะ
ปีซ้อน
แต่ไปจูดป้าจูดหน้าอยู่มาได้เลย
ถ้ายัง